สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่เพิ่งส่งมาถึง สั่งมาจากจีนนะครับ ประมาณเกือบอาทิตย์กว่าแล้ว ของเพิ่งมาถึง มาดูกันว่ามันเป็นอะไร อันนี้คือสิ่งที่ผมจะเอามาทำเป็นเครื่องมือผลิตนะครับ เครื่องมือผลิตและเครื่องมือหาเงินนะครับ ราคาหลักร้อย แต่สร้างแล้วนะครับ มันจะสามารถหาเงินได้เป็นหลายหมื่นหลายแสนเลย ไอตัวเครื่องมือตัวนี้ สั่งมาจากจีนราคาไม่แรงนะครับ หลักร้อย ไปหาซื้อได้ในพวกแอปต่างๆ นะ มันเป็นใบมีดปอกสายไฟ สามารถปอกได้ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ เดี๋ยวมาดูนะครับ รอดู รอติดตามดู ผมจะผลิตออกมาหน้าตาเป็นยังไง จะเป็นเครื่องมือ DIY นะครับ ที่จะทำขึ้นมา รอติดตามดู อีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวได้เห็นโฉมหน้าตัวจริงแน่นอนนะครับ ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นรูปแบบหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวคืนนี้ต้องเอาไปคิดก่อนนะ คิดโปรเจกต์ คิดไอเดียก่อน ตอนนี้สมองตันแล้วนะครับ คิดไม่ออก ต้องนอนอีก นอนฝันสัก 2-3 คืนก่อนนะครับ คอยติดตามดูครับ เดี๋ยวมีอะไรของเล่นใหม่ๆ มาให้ดูแน่นอนนะครับ สำหรับโปรเจกต์ DIY ชิ้นนี้ อีกไม่นานเกินรอ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ มาแจ้งข่าวเฉยๆ คลิป DIY เครื่องมือผลิตเงินแสน สวัสดีครับ